เหี่ยว
เฮ้ยลอยมันแนม น้องอังเปาแนม
ยังเนาะ
มองเหรอ
ยังเนาะเหลืองๆอ้าวเรียนอีกแล้ว
เห็นกระเจ้าเลย
มาพี่น้องกินข้าวตำหุ่งตำละกอ ปิ้ง หนังไก่ปิ้งหมู ปิ้งปลา เด้อพี่น้องเด้อ
ยังถึงนาง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวแรง
พูดอะไรจะไปตามสายบ่
บ่อย่าดี
ข้าวไม่สติ๊ก
เอาเลยเลย
เลยกินข้าว
กันแล้ว
ตัวตีนมันนี่นั่นตีนไก่ล่า
สามีมากินข้าวน้ำพี่น้องมัน
แซ่บเป็นแซ่บมื้อนี้นะ
ย่อว่าเขาก็จะมีย่อทำได้
จะมีย่อให้กินมื้อนี้ แซ่บเป็นอย่างขาดเลย ร้อยกินบ่ร้อย
เจอกินบ่
มันจอยก็แผงตัวกิน
สาม สามตัว ประมาณนี้แม่ก็บ่ได้เบิ่ง หยุดไปเลยเนาะ
แล้วไปก้อนน่ะได้ไหม ไม่ ยัง กินแล้วเดียวจ้ะ
มาแล้วพี่น้องเด้อ วันนี้กับบน้าวันใดดอกพี่น้องมัน สวัสดีสวัสดีพี่น้อง เอ้ยน้าวันใด auto เป็นวัดพี่น้อง auto เออพี่น้องเบิ่ง auto ลืมให้เบิ่งเหรอ FC auto พี่
พูดพูดพูดสบายดีปะลุงไหม
สบายดีปะลุงไหม สบายดีปะลุงไหม
สบายดีปะลุง
นี่
โอ้ย
โทรศัพท์
สบายดีปะลุงไหม
จ้าลูกจ้า จ้างาม
จ้าเลย
ไปพี่ลุงไหม สบายดีลุงไหม
บนหินสำนักเดี๋ยวเบิ่งการ์ตูน
โอ้ยซนพี่น้องไอ้เดือน
ไปเบิ่งการ์ตูนเลยแค่นั้นแหละ
อันนี้ ได้เม็ดขาวแล้วมันยาก
เอาแต่กระตุ้นกระเทียม เฮ้ยกระเทียมอ่อน
จะไม่กินเนี่ย
กินบ่
เนี่ย น่ะหินอ่อนน่ะยังไง
ก้นมันถูกจงมาให้ลูกชาย
น่ะแม่หินอ่อน
แม่เห็ด
อุ้ยลอย มันจะขาวปากอันนี้ลูก
ท่านพ่อไอ้น้อง หูใจลูก มาก้น
เจ้า ยามีได้มี
กระปูนี่โอ้ยแซ่บในตะกี้เลยเดี๋ยวนี้บ่กล้ากินเลยพี่น้องกระปูดิบกินกับตำหุ่ง
ตะกี้ยุบเป็นยุบบ่
โอ้ยตะกี้ จะกินอยู่ทำไม
กินจะบีลง
ฮะ
แม่กินแล้วฉันไม่ลง
บอก
ฉันติดตามใจอย่างฉันไม่อยู่กินแล้วกันแล้ว
เย็นไวเนาะ อากาศเย็นพี่น้อง ปีกมันเลยเย็นไว
ถูกไปแล้ว
คนขี่กระละเลย ต้นตูดมันนะ โอ้โหวางหน้าช่วงหลัง ได้เม็ดขาวมีขาวปากไว้
บอก
นั่งอันนี้
เบิ้งสิกินทำไมอีกเบิ้งไหม ปูดิบ กินไหมไม่กิน
แม่ เด็ก
เนี่ยมันยัง
โอ้ยลูกอ่ะ
นี่ เหมือนปูดิบเลย
โอ้ยโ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 ย เนี่ยกันขาวนะแม่
บอก
ลอย
บ่ได้
กินน้ำบ่
บ่ได้พันขาวอะไรแล้วจังไห้นะ
หายรอด
เอาขับปากไว้
เออ
หายรอด
มันจะยืน
มา
แม่มันไม่ใหญ่
ให้มีไงบ่
ถ้าไม่ใหญ่นะ
มา
แง่มือแม่
มันจะลูกกับร้านที่มันหน่วย
เอายังจนบ่ได้ยิน มีแต่
มีไงร้านดกเด้อบาด
ต้องว่าร้านดก
นี่แหละ
นะ
เอิ้นเป็นไงร้านดก
แม่ผมมันซองแม่
เดี๋ยวมีพิงอีกพิงบักแม็กเอามาให้เลี้ยงอีก
เป็นไงร้าน
มันใหญ่ลูกดกได้มันใหญ่ร้านดกโดยลูก นม เป็นไง เป็นไงลูก
ฮะ
ท่านเฮาเฮอกับเฮอนะ ท่านโดยแล้วเป็นเจ้า
เอากินสิ
ท่านเอิ้นแม่เฮอเฮอไม่ไหว ท่านโดย
ค่ะ อันนี้อันอยากนั่งค่ะบ่อ่ะ
อืม
อันนี้บ่อ่ะ กินข้าวบด
แล้วโตอีกนึงขับบดพี่น้องนะ
นี่แหละเขาอันนี้นะ
ผู้เอื้อยกระทานกินโตยังกินข้าวบดอยู่นะ
ไม่ได้ลูกมัน
ไปดิ
ของโคตรมันไป
<laughs>
นี่นั่นแหละ
นั่นแหละกลางคืนก็บ่ได้นอนย้อนแนวนั้นแหละ
นิ้วมือ น่ะ
เอาอย่างนอนนะ เพิ่นอยู่ดึกๆเพิ่นนะ
คือกดเป็นเนาะ บอกให้แม่อีก
โอ้ย เราจะดูว่ามือหน่อยมันนะหน้าเอาด้วยเว้ย
หน่อยมันคือกดเป็นว่ะ
บ่ทันมันดอกตัวน่ะ
มันยาน
ยาน
งาน
ยานแป๊บนึงยานเดี๋ยวมันได้
ใจห้องให้ยัง
ใจละ
สัญญาณบ่มีพี่น้องเนาะ
ยานได้
มันบอกแข็งกันอยู่ มันเอิญเนาะ เอิญที่เนาะ
พี่น้องเอาแต่พาข่าวขึ้นหน่อยเนาะบ่เห็นผู้ใดเนาะบะมงบะแม็ก บะมงบะแม็กไปไทยพี่น้อง
เฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ภาคอีสานนี่แหละ ผสมดอกบักพริกพี่น้อง เขาเอิ้นบักพริกยังกันแบบ
บักพริกแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลบักพริกยังอ่ะ
พริกหยวก
หยวกบ่เลยอะพี่น้อง
พริกน้อย
บักพริกเม็ดใหญ่ๆเด้พี่น้อง
แม่ถ้าว่าสิเอา ถ้าเอาสิเอาลูกนี้แล้วมาใส่เพลงอะไร
ไปหุ่นไหม
หากไปได้อาทิตย์เดียวห้ามาวันที่แต่ละปี
อ้วนได้เดียวนี่ยังไง
มาตัวดำๆ
ลุกเด็กอีก
เลย
โอ้ย
ตี 5กับไปเลยเนาะ
ถาม แต่ว่าถามจากมาเอาจ้ามาเขาดาวจ้า มันจะหาเอื้อยอยู่
อืมเข้าสิมาเขาดาวดิเขา
เขาจะเมียเขาดาวนั่นเด้อเอื้อยค่ะ
ส่วนมะม่วงก่อนเห็นว่า
อัน
บ้า
บัดเท้าอีแม่ถามยังจิไปต่ออยู่มาว่าอีกแล้ว
เอ๊ะเอาเอาใส่กับเพื่อน
เด้
มึง
คนเขาดาวนำ
มึงแหละคนน่ะอีนาง
แจ้งแจ้
ว่าอีนางมาบอกแม่
เอา
มึงและอีนางมาบอกอีแม่นะกูเข้าบ้าน
สบายดีปีใหม่ล่วงหน้าได้พี่น้องเด้อ
กูสิบอกมึง
เมื่อปีใหม่บางทีเราถ่ายคลิปเนาะสบายดีไปก่อน
ที่จริงเราเห็นเขานอนบ้านรีบะ
อยู่เมืองนอกอ่ะ เขาเจ้าก็เห็นจัดวันที่25เด้ เมื่อนี้คริสต์มาสมันบ่
มันวันที่จะหาคริสต์มาสเนาะ
แม่นเลยมีเอ้ยน้ำตาลเป็นก้อนหยากินน้ำตาลสดๆเลย หวานเจี๊ยบ
เนี่ย
เนี่ย
น้ำตาลบ่เปื่อย
ไว้เจี๊ยบ
ตำหุงเนี้ย
อืม น้ำตาลบ่เปื่อย
มันหวาน
โทษเด้อแต่คนใส่ บ่หวานหยาขาดน้ำตาล จังหน่อยบอกขาดน้ำตาลหยาขาดปลาแดก หวานเจี๊ยบเลย
มันไม่คือมีหนักมัน40 โลนะ <laughs>
โอ้ยเรากินหลาย บำรุง
เขากินแซ่บแซ่บ
เขากินแซ่บดีแล้วกินข้าวแซ่บ มื้อเดี๋ยวพาเพิ่นไปซักยาเพิ่นกินอันนั้น แก้แพ้ตุ่มขึ้นเบิดโต ไปหาหมอกลางคืนเลย
มาเลยฟัง
ตัวว่าบ่เพิ่นเด้เพิ่นบ่อยากซักยา
ให้มาเนี่ยแม่โอ้
จะแพ้
ท่านทำบอกขี่รถกัน ง่วงมันหูจักแล้วมันเป็นไรง่วง
แพ้ แพ้อิหยังก็จุ่มจีนบ่ลูก
auto บางง่วงกล้วย
บ่ย
แล้ว
กินจุ่มจีนบ่มื้อน่ะ
เออ จริงจริง
เห็ดยังก็เห็ดอะไร เอาแต่ใจเอาแต่ใจ
สัญญาณบ่ได้
หมดกันที่ให้เบิ่งนะ
ก่อนนะเขา
นั่น สัญญาณบ่ได้เอาโหลดได้อันนี้ก็ยืนอยากยืนก็ยืนบ่ได้ก็เอาอีกแล้ว
หนายงในจ้ะ
งานงานอย่างเงี้ย
คนเอาแต่ใจเอาแต่ใจ
เออแน่นแม่นนะมึงยาเราได้นี่ก็ได้
น้องร้อยบอกมาบอกเฮาอัน จินดาน่ะมักแอบมัก auto ว่าซั่นแอบมักแต่ยังน้อยว่า เอามาเก็บทอง
อีร้อยนี่เปล่า
ร้อยแอบมัก auto จินดาแอบมัก auto ฮะ
ทำไมบ่มา
แล้วก็ แม่บอกจินดาน่ะแอบมัก auto จะบอกแม่เออ แล้วก็วันนี้ auto ดาดาถึงก็ เอาเลยอยากรู้
ง่วงยังคือเป็นซาน
นี่อะไรตัว ที่ไหนน้องเอาไม่เยี่ยมเยอะแน่ลอย
เราจะออกผักอะไร
อย่ามาตู่เลย
เออ จะหมักไหมอ่ะ ฮะ หมกแท้
เฮียน
เออหมด เออ
มักมดนะ
มีไงติ๊กได้ร้านเลยแล้ว
มดเลยมดของเขาเล่นนะ
เออ
ว้าย ยืมหมากมองขาดแท้
คนเหมือนกันเลยอ่ะ
มักของมักอันนั้นโลดเนาะขาดขนาด
นี่มา KaiZa โต้
เอ็กน้อย
ร้อยมีการเห็น
ไปนำกันน่ะ
หนักกันบอก
กัน
ไอ้เนี้ยหมักไว้เนี่ย ฮะ พอมืด
ผักไผ่นี่นะข้าวพักน้ำมือ
มืดหมักไผ่มืด หมักซอมืดเนี่ย
มันจะได้กระพัก เอา
มาพี่มาพี่ เอา
เกิดอิ่มย่อไปย่อมา
คุณหมอแล้วเขาเรียกกัน
กล้วย
มันกินน้ำเยอะนะมันกินน้ำมันมาด้วย
หนักนะ
น้ำผงน่ะ
ดูไปดูแม่
บังคับเอา
มันผักเอาไปกินมันพอมันมีแต่มีหลายกว่าน้ำแม่อยู่
มาแม่นี่แหละ
น้ำหนักนั่งบ่สั่งน้ำหนักสมีธรรมดา
35 เราถึงหาโล
อืม
36อี106โลพอดี42แม่เขาลูกนะ
ร้อยจะโลอ่ะ
อีร้อยอีร้อยบอกน้ำหนักนางสำน้ำหนักอีมี่
หกโลอ่ะ
ไปซักยามาซื้อนี่มัน
ไอ้ลูก
6โลเนาะ4 เดือนน่ะยัง6โลอยู่
บ้านอีลอยนะ
ลาเด้อพี่น้องเด้อพอใหม่เข็มหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อไปละ
เล่นหนากับหางคือเขาเลย
สบายดีพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
กลับสบายดี
มันอยากได้ขาว
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
กินไก่
มันอยากได้ขาวไอ้มือเฮานี่
มื้อนี้คริสต์มาสเด้อพี่น้องเด้อบ่สมองสมบอนเนาะ
ยืน
อยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกก็ตามเนาะอยู่เมืองลาวก็ตามเนาะ
โอ้ยคือหวานนะบ่าว ข้าม
บ๊ายบาย
อันนี้อ่ะ
มันคือน้ำตาล
อยู่ดีมีแห้งโชคมันร่ำรวย
น้ำตาลบ่เปื่อย
เอา